ครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ตรงหน้าตู้กุ้งนะครับ ผมที่จัดไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมจริงๆแล้วการจัดตู้เลี้ยงกุ้งแคระครับ มัน ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับ แล้วก็มีการจัดได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ในส่วนที่วันนี้ที่พาจัดนะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของการจัดกึ่งๆ layout แล้วก็จัดเน้นสวยงามตกแต่งนะครับก็จะมีปลาเล็กๆน้อยๆเหมือนในตู้ ที่ผมจะพาชมนี้นะครับผมเนี่ยครับ ก็สำหรับกุ้งแคระเองนะครับผม สามารถอยู่ได้ทั้งในตู้ที่เราจัดลักษณะของการเลี้ยงต้นไม้ไปในตัวด้วยนะครับผม ก็เราจะเน้นใช้กุ้งแคระในเป็นส่วนของตัว เก็บทำความสะอาดพวกเศษใบไม้นะครับผมแล้วก็เศษอาหารต่างๆนะครับผมรวมถึงเศษตะไคร่ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือการจัดลักษณะแบบ กึ่งๆ layout แล้วก็เลี้ยงไม้น้ำนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของการจัดรูปแบบ ที่แบบเลี้ยงธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ โอเค จริงๆ กุ้งแคระนะครับ เราสามารถจัดตกแต่งแบบทั่วไปธรรมดา แล้วก็ใช้ แค่มอส แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ รวมถึงระบบกรองเราก็ใช้กรองฟองน้ำได้นะครับ อันนี้จะเป็นตู้ที่ผม เอาไว้ ฟอร์มน้องๆไว้รอลูกค้านะครับผม ในตู้ก็จะมีเพียงแค่มอสและก้อนหินนะครับผม เราสามารถจัดในรูปแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจเริ่มต้นแล้วยัง ไม่อยากลงทุนเยอะรวมถึงมีอุปกรณ์ต่างๆอยู่แล้วอย่างตู้ปลาเก่าอย่างเงี้ยนะครับผมก็หาพวกอุปกรณ์ต้นไม้ มาตกแต่งนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับตู้กุ้งที่ควรแนะนำที่จะมีก็คือ 1 เป็นดินสำหรับเลี้ยงกุ้งนะครับผมแล้วก็ 2 จะเป็นพวกต้นไม้พืชต่างๆนะครับ อย่างมอสคือจะเลี้ยงง่ายสุดนะครับ ไม่ต้องความต้องการค่อนข้างต่ำนะครับ ก็จะแนะนำว่าควรที่จะใส่ไว้ให้น้องๆไว้บ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของการจัดตู้ของเราต่อนะครับ ครับผม เรากลับมาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการจัดเลี้ยงตู้กุ้งแคนะครับผมก็ หลักๆเลยนะครับ จะมี 4 อย่างด้วยกันที่เป็นหลักๆนะครับผมก็1เลยจะเป็นตัวของตู้เลี้ยงกุ้งนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของระบบกรองนะครับ ระบบกรองตัวนี้สำหรับตู้ 35 กรองรุ่น XP07 ค่อนข้างที่จะใหญ่ไปนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าในระยะยาวนะครับ จะดูเหมาะสมมากที่สุดเลยนะครับ เพราะเนื่องจากมีพื้นที่ในการจุวัสดุกรองได้เยอะกว่านะครับ แรงโฟลน้ำที่ไหลสม่ำเสมอทั่วตู้ได้นะครับผม นะฮะก็จะทำให้ตู้นี้ถ้าตั้งในระยะยาวแล้วก็ใช้ในระยะยาวค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะครับผมต่อไปจะเป็นในส่วนของไฟตัวนี้ครับสามารถเลือกใช้ได้ในรูปแบบต่างๆนะครับผมโดยคำนึงถึง กำลังวัตต์ ต่อปริมาณน้ำคร่าวๆเฉยๆนะครับ ไฟที่เราใช้จะเป็นไฟในส่วนของ ไฟตู้ปลาตู้เลี้ยงปลานะครับ เป็นไฟเลี้ยงปลาทั่วไป เนื่องจากต้นไม้ที่เราใช้ในวันนี้เราจะเน้น เลี้ยงแค่เพียงมอสแล้วก็ต้นอนูเบียสซึ่งความต้องการทางแสงของแสงนั้นค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโคมไฟนะครับที่เราจะใช้ ของวันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของดินนะครับผมจริงๆค่อนข้างที่จะสามารถเลือกได้หลายยี่ห้อนะครับ แต่ ที่ร้านจะแนะนำเป็นในส่วนของดินที่ใช้สำหรับกุ้งโดยเฉพาะนะครับผม โดยปริมาณของตู้ใบนี้ก็เราก็จะใช้คร่าวๆอยู่ที่2กิโลนะครับคือ1ถุงเล็กนะครับ ดินตัวนี้ จะดีกว่าดิน ที่ไม่ได้เป็นดินเฉพาะสำหรับเลี้ยงกุ้งยังไงก็คือเขาจะมีพวกแร่ธาตุต่างๆสำหรับกุ้งในช่วงเริ่มต้นได้ดีกว่านะครับ รวมไปถึงขนาดก้อนที่เล็กกว่านะครับแล้วจะทำให้กุ้ง ชอบออกมาเดินหน้าตู้ของเรานะครับ เวลาเขา ว่างๆเขาจะมาเดินคุยคุยคุยกินเศษอาหารตามร่องดินนะครับผม ในส่วนของอุปกรณ์เสริมวันนี้นะครับผมก็จริงๆก็เป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับผมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ตามแต่ที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยก็จะเป็นพวก แบกรองพื้นแล้วก็สารรองพื้นต่างๆนะครับ ตัวนี้จะช่วยให้เซตระบบภายใต้ ดินชั้นดินได้ดีขึ้น แล้วก็ระบบในการตั้งตัวได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของระยะยาวนะครับ จะมีผลช่วยให้ระบบกรองและระบบตู้นั้นก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะใช้ในการจัดตู้นะครับ ก็จะมีกาวสำหรับไม้น้ำนะครับ รวมถึงเอ็นหรือว่าด้ายสีดำนะครับ สำหรับพันมอสตามจุดต่างๆนะครับผม ก็จะมีอุปกรณ์ในการจัดตู้นะครับ อุปกรณ์คีบจับอย่างฟอร์เซตนะครับผม แล้วก็ตัวเกลี่ยดินนะครับ แล้วก็จะมีนี่นะฮะ layout ที่เราจัดเตรียมไว้นะครับ มาจากกิ่งไม้แล้วก็ก้อนหินนะครับ โดยปกติเราสามารถจัดทำ layout ที่เป็นสำเร็จรูปแล้วก็จับมาวางได้เลยครับ แต่วันนี้เราก็ขอแบบง่ายๆ คือจับวางจับวางลงตู้แล้วก็จัดบนดินเลยนะครับ
สำหรับต้นไม้ที่เลือกใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหลักๆเลยก็จะเป็นมอสนะครับผมก็จะมีพวกอนูเบียสพิสตี้นะครับหรืออนูเบียสแคะรวมไปถึงเฟิร์นนะครับผม แล้วก็จะมีเสริมๆแจมๆกันอีกหลากหลายชนิดอย่างบูเซปหรือมายาลาบนะครับ ซึ่งต้นไม้ที่นำมาวันนี้จะเป็นต้นไม้ที่ความต้องการในส่วนของ CO2 ต่ำแล้วก็แสงค่อนข้างต่ำนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เรามาดูกันครับ
ไม่เอาตู้มาก เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ การจัดตู้สำหรับเลี้ยงกุ้งแคระนะครับ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับผมก็ในส่วน ตอนสุดท้ายของคลิปที่ผมจัดนะครับ ผมจะมีการใส่น้ำยาปรับสภาพอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 ก็จะเป็นแบคทีเรียน้ำนะครับผมแล้วก็ตัวที่ 2 จะเป็นตัวปรับ ช่วยทำให้น้ำใสนะครับ ถ้าเราเห็นนะตอนนี้ตอนที่เราเซตตู้ใหม่ครับน้ำจะค่อนข้างที่จะยังขุ่นอยู่ เนื่องจากจะมีพวก ฝุ่นจากไม่ว่าจะเป็นดินจะหิน แล้วก็จะเป็นพวกเซรามิกบอลนะครับ ตัวปรับสภาพน้ำก็จะช่วยจับตกให้มันตกตะกอนแล้วก็กรองเข้าไปในระบบนะครับ โดยปกติทั่วไปเราจะ ที่ร้านจะแนะนำนะครับ ผมให้ลูกค้าหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ ผม ทำการ เปิดระบบอย่างเงี้ยครับ คือรันน้ำทิ้งไว้นะครับ เปิดกรองเปิด ตู้ใส่เติมน้ำทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับไฟในส่วนของไฟไม่ต้องเปิดเยอะนะครับ ก็จะให้ทำอย่างเงี้ยประมาณทิ้งไว้ 3 วัน จากนั้นทำการดูดถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำประมาณ 30%นะครับผมแล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่ จากนั้นอีก 3 วันนะครับ ก็ทำลักษณะเดิมก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำออก 30%แล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีการเติมแบคทีเรียน้ำเข้าไปนะครับผม หลังจากที่เราเซต ระบบน้ำเสร็จโดยประมาณคร่าวๆจะอยู่ประมาณที่ประมาณ 7 วันนะครับผม ก็จะเริ่มลงสิ่งมีชีวิตได้นะครับผมนี่จะเป็นคำแนะนำส่วนตัวจากทางร้านนะครับผมในส่วนของท่านที่ ต้องการเลี้ยงเพียงแค่กุ้งแคะธรรมดาแล้วก็ไม่ได้จัดอะไรมากมายนะครับผมก็สามารถ ใส่ดินวางมอสแล้วก็นำกุ้งลงไปได้เลยภายในวันหรือ2วันนะครับผมซึ่งดินตัวนี้จะไม่ได้ส่งผลอันตรายต่อกุ้ง นะครับ แต่ในกรณีที่ผมให้ รันน้ำไว้ประมาณทิ้งไว้7วันแล้วก็มีการดูดถ่ายน้ำออกเพื่อที่จะให้สารปนเปื้อนต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากหินจากกาวจากต้นไม้ต่างๆนะครับออกได้รับการเปลี่ยนถ่ายออกจากน้ำไปนะครับผมแล้วก็เวลาที่เรานำน้องๆกุ้งลงมาลงนะครับก็จะได้ปลอดภัยแล้วก็เซฟกับเขามากขึ้นนะครับรวมไปถึงการทิ้งระบบไว้ให้ แบคทีเรียในระบบกรองหรือว่าพวกจุลินทรีย์ในระบบตู้ของเราครับเซตตัว ให้ได้ด้วยนะครับผมก็จะได้ไม่มีปัญหาในระยะยาวนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมจะพามาชมในตู้ใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ทางเราหวังว่าจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่สนใจที่จะเริ่มเลี้ยง กุ้งแคะรวมไปถึงการจัดตู้นะครับผมให้สำหรับกุ้งแคะนะครับผม ที่จะมีไม้น้ำด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมขอสรุปเบื้องต้นคร่าวๆไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวฝากตู้นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมี episode 2ต่อนะครับเพื่อที่จะลงน้องกุ้งต่างๆแล้วก็มาดู ต้นไม้ต่างๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ครับในส่วนของท้ายคลิปนะครับจะเป็นสรุปคร่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับตู้ที่เราเซตขึ้นมานะครับผมก็โดยหลักๆแล้วนะครับจะเป็น ต้นไม้ที่เราเลือกใช้นะครับจะเป็นไม้ที่ไม่ได้ลงรากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกบูเซปอนูเบียต่างๆนะครับที่จะมีลงรากหลักๆเลยก็จะเป็นต้นไมยราบด้านหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นต้นบริกซ่าฝั่งนี้นะครับ ผมก็หลักๆต้นไม้ที่เราเลือกใช้จะมีความต้องการในส่วนของแสงไฟแล้วก็ก๊าซ CO2 นะครับค่อนข้างที่จะต่ำ การที่เราเลี้ยงในลักษณะนี้ครับหนึ่งเลยตัวมอส จะค่อนข้างที่จะโตได้นะครับในส่วนของต้นไม้ต่างๆนะครับ ก็จะ โตค่อนข้างช้านะครับหากท่านใดต้องการที่จะเลี้ยงต้นไม้จริงๆนะครับแนะนำว่าควรใส่พวก คาร์บอนยีสต์ให้เขาก็ได้นะครับผม ก็ต้นไม้ก็จะโตได้นะครับผม แต่ในส่วนของมอสเดี๋ยวถ้าเราอัปเดตมีอัปเดตขึ้นมาเราจะอัปเดตรูปในส่วนของตัวมอสที่มันฟูขึ้นมาให้ชมนะครับผม แล้วก็ในส่วนของหน้าร้อนนะครับถ้าท่านใดกลัวว่าจะเลี้ยงแล้วต้นไม้ไม่รอดนะครับก็จะมีมุมพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับที่ผมว่างไว้ก็คือเพื่อที่จะติดตั้งพัดลมจะคล้ายๆลักษณะตัวนี้นะครับ เราก็จะติดตั้งพัดลมไว้นะครับ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของอุณหภูมิของต้นไม้นะครับผม ตู้นี้ก็จะเป็นไม้ที่ไม่ได้ เน้นอะไรมากนอกจากมอสเหมือนกันนะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาก็จะเน้นจัดแบบพื้นฐานต้นไม้ชนิดง่าย ๆนะครับผม ก็สำหรับท่านใดอย่าลืมนะครับ ถ้าต้องการที่จะเลี้ยงต้นไม้ให้สวยงามนะครับ ใส่ CO2 แล้วก็สามารถเปลี่ยนหลอดไฟได้นะครับผม ตู้นี้เราตั้งเป้าไว้ว่าคือเพื่อเป็นการศึกษาในการเลี้ยงกุ้งแคระ หรือว่าจัดตู้ให้กุ้งแคระเท่านั้นนะครับ ผมงบประมาณ คร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 นะครับ แล้วแต่ชนิดของต้นไม้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์บางอย่างที่เราเลือกลงใส่ลงไปนะครับ ก็จะคร่าวๆอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม ก็ทางเราหวังว่า จะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับการตัดสินใจในการ จัดตู้ ไม่ว่าจะเป็นในการจัดตู้ปลาแล้วก็ตู้เลี้ยงกุ้งแคระนะครับผมก็ขอฝากตู้ชุดนี้ไว้แล้วก็ฝากติดตาม episode 2ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูน้องๆกุ้งกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปผมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม